ชีวประวัติ ปฏิปทาและพระธรรมเทศนา ของหลวงปู่แหวน สุจิณโณ พระอรหันต์แห่งดอยแม่ปั๋ง เสนอ ตอนที่สิบห้าเรื่องอาพาธ และพบพระอาจารย์หนูสุจิตโต ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นั้น หลวงปู่แหวนจำพรรษาอยู่วัดป่าบ้านปง อำเภอแม่แตง ในพรรษานั้นท่านอาพาธเป็นแผลที่ขาอักเสบ ได้รับความทรมานมาก ไปบิณฑบาตไม่ได้ พระภิกษุสามเณรอื่นก็ไม่มี ชาวบ้าน ก็ไม่ได้เอาใจใส่เท่าที่ควร มีผู้ส่งข่าวไปให้พระอาจารย์หนูสุจิตโต ซึ่งพักบำเพ็ญอยู่ที่ดอยแม่ปั๋ง อำเภอพร้าว ต่อมา ในเวลากลางคืน ขณะที่นั่งภาวนาอยู่ เกิดนิมิตขึ้นมาว่า เห็นหลวงปู่นอนอยู่บนพื้นดิน เมื่อออกจากสมาธิแล้ว จึงน้อมเอานิมิตนั้น มาใคร่ครวญอีกครั้งหนึ่ง คิดในใจว่า คงจะมีเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดจากหลวงปู่แหวนแน่นอน เมื่อฉันเช้าเสร็จแล้วจึงรีบเดินทางไปบ้านปง เมื่อไปถึงบ้านปง ได้พบหลวงปู่แหวนอาพาธหนัก พระอาจารย์หนูจึงบอกให้ชาวบ้านไปหาหมอมาผ่า ชื่อว่าหมอจี้ อดีตเคยเป็นทหารเสนารักษ์ เมื่อหมอมาแล้วเวลาห้าโมงเย็น ก็ลงมือผ่าทันที โดยไม่มีการฉีดยาชา ก่อนลงมือผ่าพระอาจารย์หนูได้ขอโอกาสท่านพูดว่า ต่อไปนี้หมอเขาจะผ่าเอาความเจ็บปวดออก ผ่าเอาโรคร้ายออก เขาไม่ได้ผ่าท่านอาจารย์นะเขาผ่าดินน้ำไฟลมต่างหาก หลวงปู่พูดว่าเออ แล้วท่าน ก็กำหนดจิตเข้าสู่สมาธิทันที หมอตัดเอาเนื้อบริเวณปากแผลที่อักเสบออกจนหมด ใช้เวลาเกือบชั่วโมง ในขณะที่หมอกำลังตัดเอาเนื้อออกนั้น หลวงปู่คงนอนสงบนิ่งอยู่ในท่าเดิม โดยไม่ได้แสดงอาการเคลื่อนไหว ลักษณะเหมือนคนนอนหลับธรรมดา เมื่อหมอผ่าตัดเย็บบาดแผลพันแผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาประมาณห้านาที ท่านก็ออกจากสมาธิลืมตาขึ้น พระอาจารย์หนูถามว่าท่านอาจารย์เจ็บไหม หลวงปู่พูดว่าพอสมควร แม้ยาแก้ปวดหลังการผ่าตัด หมอก็ไม่ได้ให้ฉัน รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง หมอมาล้างแผลให้ หลวงปู่พูดว่าวันนี้เบาๆหน่อยนะเมื่อวานนี้มือหนักไปหน่อย ท่านพูดเพียงเท่านั้นก็ไม่ได้พูดอะไรอีก เจ็บมากน้อยอย่างไรท่านก็ไม่ได้พูด หรือแสดงอาการว่าได้รับความเจ็บปวดจากบาดแผลท่านคงอยู่อย่างปกติเป็นแต่เดินไม่ได้เท่านั้น ท่านอาจารย์หนูต้องอยู่เฝ้าพยาบาลหลายวัน เมื่อครบเจ็ดวันต้องกลับไปดอยแม่ปัง เพราะอยู่ระหว่างพรรษาก่อนไป ท่านได้มอบภาระการดูแลหลวงปู่ให้แก่ชาวบ้าน ให้ดูแลแทนท่าน ไม่ได้ทอดทิ้งท่านอย่างแต่ก่อน ซึ่งเขาก็รับว่าจะดูแลเฝ้าพยาบาลท่านอย่างดี เมื่อมอบอาการรักษาพยาบาลหลวงปู่ให้ชาวบ้านปงแล้ว ท่านอาจารย์หนูก็กลับไปดอยแม่ปัง การอาพาธของหลวงปู่ในคราวนี้เป็นอยู่นาน จนกระทั่งเดือนเมษายนในปีต่อมา อาการอาพาธจึงดีขึ้น แต่ก็ยังไม่หายสนิทยังเดินไปไกลๆไม่ได้ นับแต่ได้พยาบาลหลวงปู่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า และอีกหลายครั้งต่อมา ท่านพระอาจารย์หนูดำริว่า ปัจจุบันหลวงปู่มีอายุมากแล้ว พระภิกษุสามเณรอื่นจะอยู่ด้วยเพื่อเป็นอุปถากก็ไม่มี อาศัยคณะศรัทธาชาวบ้านคอยดูแลก็ไม่สม่ำเสมอ ถ้านิมนต์มาอยู่ที่ดอยแม่ปังก็จะได้ถวายการดูแลอุปถากได้โดยง่าย ไม่ต้องไปไปมามาอยู่อย่างนี้ อันนี้เป็นความคิดอยู่ในใจของท่านพระอาจารย์หนูไม่ได้บอกให้ใครทราบด้วย ที่ไม่ได้บอกให้ใครรู้ก็เพราะความไม่พร้อมบางประการ เนื่องด้วยที่ดอยแม่ปัง เสนาสนะที่มุงที่บังเป็นของถาวรก็ไม่มี ปัจจัยเครื่องอาศัยดูขาดแคลนไปเสียทุกอย่าง เพราะวัดดอยแม่ปังในสมัยนั้น ยังไม่มีกุฏิแม้เพียงหลังเดียว ดังนั้น ความดำริของท่านพระอาจารย์หนูจึงเป็นเพียงความคิดแต่เพียงผู้เดียว ไม่เคยเล่าความในใจของตนให้ใครได้รู้มาก่อน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ขณะที่พระคุณท่าน มีอายุได้ เจ็ดสิบห้า ปี คืนวันหนึ่ง ขณะที่ท่านพระอาจารย์หนูกำลังภาวนาอยู่ เกิดเป็นเสียงของหลวงปู่ดังขึ้นมาที่หูว่า จะมาอยู่ด้วยนะ ตอนนั้น ยังไม่ได้คิดอะไร เพียงคิดว่าเสียงที่ได้ยินนั้น อาจจะเป็นเสียงของจิตสร้างขึ้นมาก็ได้ เมื่อคิดเช่นนั้นก็ไม่ได้ใส่ใจต่อไป จากวันที่ได้ยินเสียงหลวงปู่มาอีกสามวัน มีศรัทธามาจากบ้านปงนิมนต์ให้ไปรับทานที่วัดบ้านปง เมื่อผู้นิมนต์กลับไปแล้วรุ่งขึ้นวันใหม่ หลังจากฉันอาหารแล้ว ท่านพระอาจารย์หนูได้ปรึกษา กับคณะศรัทธาแม่ปังว่า ท่านพระอาจารย์แหวนสุจิณโณ ปัจจุบัน ท่านจำพรรษาอยู่บ้านปงมีอายุมากแล้ว อยู่ทางบ้านปง ได้รับความไม่สะดวกเพราะขาดพระอุปถาก ถ้าจะนิมนต์ท่านมาอยู่ด้วยที่วัดดอยแม่ปังนี้ ศรัทธาจะขัดข้องอย่างไรบ้างหรือไม่ พวกศรัทธาที่อยู่ที่นั้นต่างก็พูดว่าไม่ขัดข้องยินดี ถ้านิมนต์ท่านมาได้ ท่านพระอาจารย์หนูจึงบอกว่า ถ้าเช่นนั้น วันไปรับทานที่วัดป่าบ้านปงจะถือโอกาสนิมนต์ท่านมาอยู่ด้วย คณะศรัทธาชาวแม่ปังต่างก็แสดงความยินดีแต่โดยความเป็นจริงแล้วชาวแม่ปังรู้จักหลวงปู่แหวนสมัยนั้นเพียงไม่กี่คน เพราะหลวงปู่ยังไม่มีชื่อเสียงเกียรติคุณปรากฏออกไปสู่คนภายนอกเช่นดังปัจจุบันนี้ เมื่อไปถึงวัดบ้านปงแล้วหลวงปู่ก็ถามท่านพระอาจารย์หนูว่า มีศรัทธามากี่คน ท่านพระอาจารย์หนูก็กราบเรียนว่ามีศรัทธามาด้วยสองคน หลวงปู่พูดว่าดีแล้ววันนี้รับทานเสร็จแล้วให้เอาบริขารของอาตมาไปด้วยจะไปอยู่แม่ปังด้วย ท่านพระอาจารย์หนูพร้อมด้วยหลวงปู่แหวนและคณะศรัทธาบ้านแม่ปังอีกสองคน ก็ออกเดินทาง จากวัดป่าบ้านปงไปพักอยู่ที่วัดป่าบ้านช่อแลหนึ่งคืน วันรุ่งขึ้น เมื่อรับทานและฉันเสร็จแล้วเวลาสิบโมงเช้าออกเดินทางจากช่อแล ผ่านมาตามเส้นทางบ้านใหม่ บ้านแม่วะ เดินลัดเข้าป่ามาตามห้วยข้ามเขามาบ้านแม่ตอง บ้านแม่แพง จนถึงบ้านแม่ปัง ซึ่งสมัยนั้นเส้นทางดังกล่าวนี้ถนนยังไม่มี บางแห่งเป็นทางรถลากไม้บางแห่งเป็นทางเดินป่า ซึ่งแต่ละแห่งต้องเดินขึ้นเขาลงห้วยลัดเลาะมาตามไหล่เขา แม้ว่าขณะนั้นหลวงปู่จะอยู่ในวัยชราและสุขภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ การเดินทางมาตามเส้นทางดังกล่าวนั้นจึงนับว่า ท่านมีความอดทนเป็นอย่างมาก และสามารถเดินทางมาถึงดอยแม่ปังในวันนั้น คือเดินทางมาถึงดอยแม่ปังเวลาหนึ่งทุ่มใช้เวลาในการเดินทางเก้าชั่วโมง ถ้าว่าระยะทางปัจจุบันจากช่อแลถึงแม่ปังประมาณสี่สิบกิโลเมตรซึ่งหลวงปู่แหวนเดินทางมาได้ในวันเดียวไม่ต้องพักค้างคืนระหว่างทางนับว่า องค์ท่านอดทนมากเลยทีเดียว รวมเวลาที่หลวงปู่แหวนอยู่จำพรรษาในวัดป่าบ้านปงเป็นเวลาสิบเอ็ดปีและได้มาจำพรรษาหน้ากุฏิไม้หลังน้อยที่มีความกว้าง สามเมตรยี่สิบสี่เซนติเมตรและยาวเพียง ห้าเมตรยี่สิบสามเซนติเมตรเท่านั้น ท่ามกลางดงไม้สักอันเป็นสถานสงบตามธรรมชาติณวัดดอยแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ นับเป็นวิเวกสถานที่ก่อให้เกิดสงัดในจิตเหมาะแก่การเจริญภาวนาธรรมเป็นอย่างยิ่ง ผู้มุ่งแสวงหากามสมบัติ ย่อมไม่นิยมยินดีในอรัญชาวไพร แต่พระอรหันต์ทั้งหลายเฉกเช่นพระคุณท่านหลวงปู่แหวนซึ่งปราศจากความยึดติดแล้ว ไม่ใช่ผู้แสวงหากามสมบัติจากยินดีในอรัญชาวไพรเป็นรมณียสถาน